สวัสดีค่ะ เราได้เรียนรู้วิวัฒนาการของดาวฤกษ์มาแล้วนะคะ วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ทำให้เกิดธาตุหนักหลายชนิด ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเนบิวลารุ่นใหม่ ระบบสุริยะของเราก็เกิดจากเนบิวลารุ่นใหม่ รวมกับเนบิวลาดั้งเดิมนะคะ เรียกว่าเนบิวลาสุริยะ ทำให้พบธาตุหนักในดวงอาทิตย์และดาวบริวาร ดังนั้นในบทเรียนนี้เราจะมาศึกษาเรื่องกำเนิดระบบสุริยะกันค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ก็คืออธิบายกระบวนการเกิดระบบสุริยะ และการแบ่งเขตบริวารรอบดวงอาทิตย์ค่ะ ก่อนเข้าสู่กิจกรรมนะคะ มาดูภาพนี้กันก่อนค่ะ ภาพที่เราเห็นในตอนนี้ก็จะเป็นภาพของระบบสุริยะของเรา แล้วคิดว่าระบบสุริยะมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ ระบบสุริยะของเราประกอบด้วยดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบค่ะ และมีดาวเคราะห์และบริวารอื่นๆ เช่น ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง เป็นบริวารโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ แล้วคิดว่าระบบสุริยะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ เรามาหาคำตอบพร้อมกันในกิจกรรมที่มีชื่อว่า กิจกรรมกำเนิดระบบสุริยะค่ะ จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมนะคะ วิเคราะห์และอธิบายกระบวนการเกิดระบบสุริยะจากแผนภาพที่กำหนดค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนทำกิจกรรมนะคะ ในกิจกรรมนี้ให้เตรียมแบบร่างแผนผังขั้นตอนกำเนิดระบบสุริยะและชุดข้อความ 1 ชุดค่ะ ในการทำกิจกรรมนะคะ ให้วิเคราะห์ขั้นตอนการเกิดระบบสุริยะจากแบบร่างแผนผังและชุดข้อความที่กำหนดค่ะ จากนั้นเลือกคำหรือข้อความจากชุดข้อความที่กำหนด แล้วนำมาเติมลงในช่องว่างของแผนผังนะคะ เมื่อเติมข้อความลงในแผนผังแล้ว ก็ให้เขียนคำบรรยายการเกิดระบบสุริยะจากแบบร่างแผนผังที่ได้ในข้อ 2 ค่ะ จากนั้นสรุปและนำเสนอผลการทำกิจกรรมค่ะ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ให้เติมข้อความลงในช่องว่างของแผนผัง เขียนคำบรรยายการเกิดระบบสุริยะค่ะ และตอบคำถามท้ายกิจกรรมด้วยค่ะ ระบบสุริยะนะคะเกิดจากเนบิวลาสุริยะค่ะ ประกอบด้วยฝุ่นและแก๊ส โดย 99.8% จะรวมตัวกันเป็นดวงอาทิตย์นะคะ และที่เหลือรวมเป็นจานกำเนิดดาวเคราะห์ค่ะ ซึ่งโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นั่นเอง เราสามารถแบ่งจานกำเนิดดาวเคราะห์ได้เป็นบริเวณใกล้ดวงอาทิตย์ บริเวณไกลดวงอาทิตย์ และบริเวณไกลจากดวงอาทิตย์มากค่ะ สำหรับบริเวณใกล้ดวงอาทิตย์นะคะ จะเป็นวัตถุดาวเคราะห์ ซึ่งมีสภาพเป็นของแข็ง และมีจุดหลอมเหลวสูงนะคะ มีการชนแล้วก็เกิดการพอกพูนมวลนะคะ กลายเป็นดาวเคราะห์ก่อนเกิด เมื่อเกิดการชนแล้วพอกพูนมวลขึ้นอีก ก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์หินค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ชั้นในค่ะ ส่วนดาวเคราะห์ก่อนเกิดที่ถูกรบกวนด้วยแรงโน้มถ่วงนะคะ ก็จะกลายเป็นแถบดาวเคราะห์น้อยค่ะ ส่วนบริเวณที่ไกลจากดวงอาทิตย์จะเป็นวัตถุดาวเคราะห์ที่มีสภาพเป็นแก๊สนะคะ มีจุดหลอมเหลวต่ำ จะเกิดการรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ มีแก่นเป็นของแข็ง ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ชั้นนอกค่ะ สำหรับดาวเคราะห์ชั้นนอกที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมนะคะ จะเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สค่ะ ได้แก่ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ค่ะ ส่วนดาวเคราะห์ชั้นนอกที่ส่วนใหญ่เป็นของเหลวนะคะ จะเป็นดาวเคราะห์ยักษ์น้ำแข็ง ได้แก่ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนค่ะ ส่วนจานกำเนิดดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากนะคะ ก็จะกลายเป็นแถบไคเปอร์และดวงดาวหางค่ะ มาดูตัวอย่างคำอธิบายกำเนิดระบบสุริยะกันบ้างนะคะ ระบบสุริยะเกิดจากเนบิวลาสุริยะซึ่งประกอบไปด้วยมวลของดวงอาทิตย์ 99.8% และส่วนที่เหลือรวมเป็นจานกำเนิดดาวเคราะห์ค่ะ ซึ่งโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ โดยสามารถแบ่งจานกำเนิดดาวเคราะห์ออกเป็น 3 บริเวณด้วยกันนะคะ บริเวณแรกคือบริเวณใกล้ดวงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยวัตถุดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นของแข็ง จุดหลอมเหลวสูง วัตถุดาวเคราะห์จะเกิดการพอกพูนมวลจนกลายเป็นดาวเคราะห์ก่อนเกิดค่ะ เมื่อมีการพอกพูนมวลนะคะ ก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกลายเป็นดาวเคราะห์หิน ซึ่งอยู่ในเขตดาวเคราะห์ชั้นใน ส่วนดาวเคราะห์ก่อนเกิดที่ถูกแรงโน้มถ่วงรบกวน จะไม่สามารถพอกพูนมวลต่อไปได้ค่ะ จึงกลายเป็นแถบดาวเคราะห์น้อยนะคะ ส่วนที่ 2 เป็นบริเวณไกลดวงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยวัตถุดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นแก๊ส มีจุดหลอมเหลวต่ำ โดยวัตถุดาวเคราะห์จะเกิดการพอกพูนมวลจนกลายเป็นดาวเคราะห์ก่อนเกิดนั่นเองค่ะ การพอกพูนมวลจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส ซึ่งมีแก่นเป็นของแข็ง โดยบริเวณนี้จะอยู่เขตดาวเคราะห์ชั้นนอกค่ะ ส่วนบริเวณไกลดวงอาทิตย์มากนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแถบไคเปอร์และก็ดวงดาวหางค่ะ เรามาดูคำถามท้ายกิจกรรมกันบ้างนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ดวงอาทิตย์และบริวารกำเนิดมาจากแหล่งเดียวกันหรือไม่ และมาจากแหล่งกำเนิดใดค่ะ คำตอบก็คือดวงอาทิตย์และบริวารกำเนิดมาจากแหล่งเดียวกันนะคะ ก็คือเนบิวลาสุริยะค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ดาวเคราะห์ชั้นในและดาวเคราะห์ชั้นนอกกำเนิดมาจากวัตถุดาวเคราะห์ที่มีสมบัติเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ คำตอบก็คือต่างกันนะคะ ดาวเคราะห์ชั้นในกำเนิดมาจากวัตถุดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นของแข็ง มีจุดหลอมเหลวสูง ส่วนดาวเคราะห์ชั้นนอกกำเนิดมาจากวัตถุดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นแก๊ส มีจุดหลอมเหลวต่ำค่ะ ข้อ 3 ค่ะ จากกิจกรรมสามารถจำแนกประเภทของบริวารรอบดวงอาทิตย์ได้อย่างไรบ้าง และใช้เกณฑ์ใดค่ะ คำตอบก็คือ บริวารรอบดวงอาทิตย์แบ่งได้เป็นดาวเคราะห์หิน แถบดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์ชั้นใน และแถบไคเปอร์และดวงดาวหาง โดยใช้บริเวณที่เกิดเป็นเกณฑ์ค่ะ เมื่อตอบคำถามท้ายกิจกรรมแล้วนะคะ ลองสรุปผลการทำกิจกรรมกันบ้างค่ะ จากกิจกรรมนะคะจะพบว่าเนบิวลาสุริยะจะก่อตัวเป็นดวงอาทิตย์ และจานกำเนิดดาวเคราะห์ค่ะ จานกำเนิดดาวเคราะห์แบ่งเป็นจานกำเนิดดาวเคราะห์ชั้นใน และจานกำเนิดดาวเคราะห์ชั้นนอก ซึ่งจะพัฒนาต่อไปนะคะเป็นบริวารรอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ เรามาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบสุริยะกันนะคะ ระบบสุริยะเกิดจากเนบิวลาสุริยะค่ะ ซึ่งประกอบด้วยฝุ่นและแก๊ส โดยแก๊สส่วนใหญ่เป็นแก๊สไฮโดรเจน รองลงมาก็คือแก๊สฮีเลียม แล้วก็ธาตุหนักต่างๆนะคะ มวลของเนบิวลาสุริยะนะคะ ประมาณร้อยละ 99.8 ก็จะรวมตัวกันเป็นดวงอาทิตย์ก่อนเกิดนะคะ ที่บริเวณศูนย์กลางของระบบสุริยะ ซึ่งมีวิวัฒนาการต่อมาเป็นดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ส่วนที่เหลือจากการรวมตัวเป็นดวงอาทิตย์จะรวมตัวเป็นจานกำเนิดดาวเคราะห์นะคะ บริเวณใกล้ดวงอาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสสารที่เป็นของแข็ง มีจุดหลอมเหลวสูง ซึ่งเป็นสารประกอบของธาตุหนักค่ะ ส่วนบริเวณที่ไกลจากดวงอาทิตย์ส่วนใหญ่จะเป็นสสารที่เป็นแก๊ส แล้วก็มีจุดหลอมเหลวต่ำค่ะ สสารที่อยู่บริเวณใกล้ดวงอาทิตย์ที่เป็นของแข็งจะเกิดการชนกัน แล้วก็รวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วงนะคะ เมื่อเกิดการพอกพูนมวลก็จะกลายเป็นวัตถุดาวเคราะห์ค่ะ หลังจากนั้นวัตถุดาวเคราะห์ต่างๆก็จะชนกันและรวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วง เกิดการพอกพูนมวลอีกจนกลายเป็นดาวเคราะห์ก่อนเกิดค่ะ ดาวเคราะห์ก่อนเกิดจะเกิดการชนกัน แล้วก็พอกพูนมวลเป็นดาวเคราะห์หินขนาดต่างๆจำนวน 4 ดวงด้วยกันนะคะ ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร และอีกส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์ก่อนเกิดจะถูกรบกวนด้วยแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีเกิดเป็นดาวเคราะห์น้อยค่ะ สสารที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นแก๊สและมีจุดหลอมเหลวต่ำ เช่น ไฮโดรเจน ฮีเลียม มีเทน แอมโมเนีย ไอน้ำ รวมถึงฝุ่นก็จะรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่หลายดวงค่ะ โดยดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบเป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมนะคะ จะมีแก่นเป็นของแข็ง เรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สค่ะ มี 2 ดวงด้วยกันก็คือ ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ค่ะ ส่วนดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นของเหลว และมีแก่นเป็นของแข็ง เช่นเดียวกับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ เรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์น้ำแข็งค่ะ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส มี 2 ดวงด้วยกันได้แก่ ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนค่ะ จันทร์กำเนิดดาวเคราะห์ชั้นนอกในบริเวณที่ไกลออกไปนะคะ จะประกอบไปด้วยสสารดั้งเดิมของเนบิวลาสุริยะ ที่ไม่ได้ก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ค่ะ เช่น มีเทน แอมโมเนีย น้ำที่อยู่ในสถานะของแข็ง สสารเหล่านี้กระจายตัวอยู่ในบริเวณถัดจากวงโคจรของดาวเนปจูนออกไปค่ะ เรียกว่าแถบไคเปอร์ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดดาวหางคาบสั้นค่ะ บริเวณที่ถัดจากแถบไคเปอร์ออกไปเรียกว่าดวงดาวหางค่ะ หรือเมฆของออด จะเป็นแหล่งกำเนิดดาวหางคาบยาวค่ะ จากกระบวนการเกิดระบบสุริยะดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ จะแสดงให้เห็นว่าดวงอาทิตย์และบริวารต่างๆกำเนิดมาจากเนบิวลาสุริยะ จึงมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่คล้ายคลึงกันค่ะ โดยในภาพนี้แสดงให้เห็นการแบ่งเขตบริวารของดวงอาทิตย์ โดยมีตัวเลขแสดงระยะห่างนะคะจากดวงอาทิตย์ มีหน่วยเป็นหน่วยดาราศาสตร์ค่ะ ซึ่งนักดาราศาสตร์ได้แบ่งเขตพื้นที่รอบดวงอาทิตย์ออกเป็น 4 เขตด้วยกันนะคะ ก็คือเขตดาวเคราะห์ชั้นใน เขตแถบดาวเคราะห์น้อย เขตดาวเคราะห์ชั้นนอก และเขตดวงดาวหางค่ะ จากการศึกษาข้างต้นนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับกำเนิดระบบสุริยะกันไปแล้ว ซึ่งโลกเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะ และในปัจจุบันก็พบว่าโลกเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ คิดว่ามีปัจจัยใดบ้างคะที่ทำให้ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมีโอกาสพบสิ่งมีชีวิต เรามาเรียนรู้กันในบทเรียนเรื่องเขตเอื้อชีวิตค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในบทเรียนนี้นะคะ อธิบายลักษณะของดาวเคราะห์ที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ โลกของเราเป็นตัวอย่างของดาวเคราะห์ที่อยู่ในบริเวณเอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะมีองค์ประกอบสำคัญก็คือมีน้ำอยู่ในทั้ง 3 สถานะค่ะ ได้แก่ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส มีชั้นบรรยากาศที่เหมาะสม และอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในระยะทางที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ และคิดว่ามีดาวเคราะห์ดวงอื่นนอกระบบสุริยะอีกหรือไม่ที่มีโอกาสพบสิ่งมีชีวิตคะ เรามาศึกษาพร้อมกันในกิจกรรมที่มีชื่อว่า กิจกรรมเขตเอื้อชีวิตค่ะ จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมครั้งนี้ก็คือ วิเคราะห์สภาพเอื้อชีวิตของดาวเคราะห์จากข้อมูลที่กำหนดให้ค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะใช้ตารางข้อมูลตัวอย่าง ซึ่งเป็นข้อมูลของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะค่ะ 1 ชุด ดาวเคราะห์นะคะก็จะมี 4 ดวงด้วยกัน ก็คือโลก เคปเลอร์ 452b ดาวเคล 11b ดาวแทรปพิส 1e ค่ะ แล้วก็จะมีข้อมูลของดาวแม่นะคะ ข้อมูลชนิดสเปกตรัมของดาวแม่ รวมทั้งข้อมูลของมวลของดาวแม่ด้วยค่ะ มีหน่วยเป็นจำนวนเท่าของมวลดวงอาทิตย์ มีข้อมูลของมวลดาวเคราะห์นะคะ หน่วยเป็นจำนวนเท่าของมวลโลก รัศมีดาวเคราะห์ค่ะ หน่วยเป็นจำนวนเท่าของรัศมีโลก มีข้อมูลของอุณหภูมิสมดุลนะคะ ซึ่งเป็นอุณหภูมิของดาวเคราะห์ เมื่อพิจารณาให้ดาวเคราะห์ปราศจากปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะ มีหน่วยเป็นเซลเซียสนะคะ มีข้อมูลคาบการโคจรค่ะ โดยเทียบกับวันบนโลก และมีข้อมูลของระยะทางจากดาวแม่นะคะ มีหน่วยเป็นหน่วยดาราศาสตร์ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมกันต่อนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ให้ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลของโลก และตัวอย่างดาวเคราะห์จากตารางที่กำหนดให้ค่ะ จากนั้นวิเคราะห์และอภิปรายถึงดาวเคราะห์ที่กำหนดให้ในประเด็นต่อไปนี้ค่ะ คือดาวเคราะห์ดวงใดที่เป็นดาวเคราะห์คล้ายโลก และถ้ามนุษย์จำเป็นต้องอพยพไปอาศัยที่ดาวเคราะห์ดวงอื่น จะเลือกดาวเคราะห์ดวงใด เพราะเหตุใดค่ะ จากนั้นให้สรุปและนำเสนอผลการทำกิจกรรมด้วยค่ะ ตอนนี้เริ่มทำกิจกรรมได้เลยนะคะ โดยในกิจกรรมให้ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางที่กำหนดค่ะ เลือกดาวเคราะห์จากตารางพร้อมให้เหตุผลนะคะ และตอบคำถามท้ายกิจกรรมด้วยค่ะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองมาดูตัวอย่างดาวเคราะห์ที่เลือกและเหตุผลประกอบการตัดสินใจกันค่ะ โดยตัวอย่างแรกนะคะ เลือกเคปเลอร์ 452b เป็นดาวเคราะห์ที่มีรัศมี อุณหภูมิ ระยะทางจากดาวแม่ และคาบการโคจรใกล้เคียงกับโลกค่ะ รวมทั้งดาวแม่เองก็เป็นดาวฤกษ์ที่มีชนิดสเปกตรัม G เหมือนกับชนิดสเปกตรัมของดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ จึงเลือกดาวเคปเลอร์ 425b แต่ทั้งนี้ค่ะดาวเคราะห์ดวงนี้มีมวลมากกว่าโลก 5 เท่า และมีแรงโน้มถ่วงที่มีค่ามากกว่าโลกนะคะ จึงอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายของมนุษย์ด้วยค่ะ หรืออาจจะเลือกดาว TRAPPIST 1e ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีมวล มีรัศมีและอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับโลกนะคะ แล้วก็เนื่องจากดาวเคราะห์ดวงนี้มีระยะทางนะคะ จากดาวแม่ใกล้กว่าระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์มาก จึงอาจส่งผลนะคะ เกี่ยวกับสภาพบรรยากาศและอุณหภูมิในแต่ละวันที่เปลี่ยนแปลงมากกว่าบนโลก จึงอาจส่งผลกระทบต่อการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ได้ค่ะ ทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองมาสรุปผลการทำกิจกรรมบ้างค่ะ จากกิจกรรมนะคะก็จะพบว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะบางดวงมีองค์ประกอบคล้ายโลกนะคะ เช่น มีมวล มีรัศมี และอุณหภูมิที่คล้ายโลก จึงมีโอกาสที่จะพบดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ค่ะ เรามาศึกษาความรู้เกี่ยวกับเขตเอื้อชีวิตกันต่อนะคะ จากกิจกรรมจะพบว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มนุษย์อาจอพยพไปอาศัยอยู่ได้ ควรจะมีลักษณะที่มีสภาพคล้ายกับโลกค่ะ เช่น มีน้ำที่อยู่ในสถานะของเหลว มีชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ และอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ในระยะทางที่เหมาะสมค่ะ จากข้อมูลข้างต้นนะคะ นักดาราศาสตร์จึงกำหนดบริเวณที่เอื้อต่อการอาศัยของสิ่งมีชีวิตค่ะ เราเรียกว่าเขตเอื้อชีวิตนะคะ ซึ่งเขตเอื้อชีวิตเป็นบริเวณที่ดาวเคราะห์อยู่ห่างจากดาวฤกษ์ในระยะทางที่เหมาะสม โดยดาวเคราะห์ดวงนั้นเนี่ยจะมีน้ำอยู่ในสถานะของเหลวได้นะคะ มีชั้นบรรยากาศเพื่อป้องกันอันตรายจากรังสีที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ จึงทำให้ผิวดาวมีอุณหภูมิ และสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วคิดว่าในระบบสุริยะของเราบริเวณใดเป็นเขตเอื้อชีวิตคะ และเพราะเหตุใด คำตอบก็คือเขตเอื้อชีวิตในระบบสุริยะเป็นบริเวณที่อยู่ระหว่างดาวศุกร์กับดาวอังคารค่ะ เพราะบริเวณนี้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในระยะทางที่เหมาะสม และมีโอกาสที่จะพบน้ำค่ะ ในบทเรียนนี้เราสรุปได้ว่า ระบบสุริยะเกิดจากเนบิวลาสุริยะ มวลส่วนใหญ่ของเนบิวลาสุริยะรวมตัวกันเป็นดวงอาทิตย์นะคะ ส่วนสสารที่เหลือรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์และบริวารอื่นๆค่ะ เขตบริวารรอบดวงอาทิตย์แบ่งเป็น 4 เขตตามลักษณะการเกิดนะคะ ได้แก่ ดาวเคราะห์ชั้นใน แถบดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์ชั้นนอก และแถบไคเปอร์และดวงดาวหางค่ะ โลกเป็นตัวอย่างของดาวเคราะห์ในเขตเอื้อชีวิต เนื่องจากอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในระยะทางที่เหมาะสม ทำให้โลกมีอุณหภูมิพอเหมาะต่อการดำรงชีวิต นอกจากนี้แล้วโลกก็ยังมีน้ำที่อยู่ในทั้ง 3 สถานะค่ะ ได้แก่ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส นอกจากนี้ยังมีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะบางดวงนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายโลกและอยู่ในเขตเอื้อชีวิตค่ะ จากการศึกษาข้างต้นนะคะ จะเห็นว่าดวงอาทิตย์นั้นมีความสำคัญต่อระบบสุริยะเป็นอย่างมาก เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ และเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานให้แก่ดาวเคราะห์ต่างๆด้วยค่ะ แล้วคิดว่าดวงอาทิตย์มีโครงสร้างเป็นอย่างไรคะ เราจะได้ศึกษาในบทเรียนถัดไปกันค่ะ